นี่ครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำครับวิธีการอาขัด ถ้าเป็นคราบสนิมไม่ฝังลึกนะครับแล้วก็ ถ้าล้อเราเป็นขี้เกลือนะครับ ผมมีวิธีการง่ายๆนะครับที่จะมาทำการ ขัดเพื่อให้ ล้อรถเราเงานะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการขัดล้อ รถนะครับ ถ้าเรามีปัญหา คราบ สนิมนะครับเกาะ ล้อรถเรานะครับหรือจะเป็นขี้เกลือนะครับก็สามารถใช้ สิ่งนี้ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราขัดไปแล้วนะครับ ล้อรถเราก็จะเงานะครับ ก็เหมาะสำหรับ สายแว้นทั้งหลายนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับนี่ครับ เป็นยาสีฟันนะครับเรานำมาทำการ ทาไปนะครับ นี่ครับทาไปให้ รอบๆครับแล้วเราก็ทำการใช้ ผ้านะครับเช็ดนะครับ แล้วคราบที่เกาะฝังอยู่นะครับก็จะหลุดค่อยๆหลุดออกไปนะครับ ก็เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะครับ แล้วก็จะเห็นผลจริงนะครับ ก็จะทาให้รอบเลยนะครับก็ ทาบางๆนะครับ ครับก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับเมื่อเราใช้ผ้าเช็ดนะครับก็จะ อ่าลูบไปให้รอบนะครับก็จะติดผ้าแล้วก็ขัดไปด้วยนะครับ ครับเมื่อเราทำการทา ยาสีฟันเรียบร้อยนะครับก็ นำผ้านะครับมาเช็ดได้เลยนะครับ หรือใครจะปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะครับก็ เพื่อที่ให้เขากัดสนิมนะครับถ้า ล้อใครเป็นสนิมเยอะๆนะครับก็อาจจะทิ้งไว้สัก สามถึงห้านาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขัดให้ดูนะครับ นี่ครับเมื่อเราขัดนะครับก็จะ เห็นว่าคราบนะครับ ดำก็หลุดออกมานะครับติด ครับก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่ อ่า รักรถนะครับ ก็ นำมาขัดนะครับ เพื่อให้ความเงางามของล้อเรานะครับ นะครับ เมื่อเราขัดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเงางามนะครับ นี่ครับ เมื่อขัดเสร็จนะครับ ก็จะเงางามแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้ดีเลยครับสำหรับ ยาสีฟันนะครับ นี่ครับ ความเงานะครับ ก็เพื่อนๆก็ ลองไปใช้ ดูนะครับ ก็ง่ายๆครับ ใช้แค่ยาสีฟันนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ